เมื่อหนุ่มหื่นปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปอยู่ในหอที่มีแต่สาวๆ งานนี้แค่คิดก็ ขึ้นเลยครับ แล้วในท้ายที่สุดเขาจะได้ออดออดจักกิ้งแกลดกับสาวในฝันหรือไม่ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง private school หนังเปิดตัวที่แก๊งสามหนุ่ม กระโดดข้ามรั้วเข้าไปอย่างโรงเรียนหญิงล้วน ในช่วงเวลาหัวค่ำเป็นเวลาที่สาวๆกำลังผ่อนคลาย อาบน้ำถูเนื้อถูตัวแบบชิลๆ โดยไม่รู้เลยว่าไอ้สามตัวบาทกำลังต่อตัว ให้บับบ้าปีนขึ้นไปแอบส่องสาวอาบน้ำดูอย่างเดียวไม่พอแม่งแอบถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย ถึงแม้ว่าแม่สาวจอแดนจะรู้ แต่เธอก็หาแคร์ไม่ แบบว่าของกูเด็ดแม่ให้มาเยอะ จากนั้นจอแดนก็มาที่ห้องของคริสติน เพราะต้องการจะยั่วแฟนของเพื่อนอะอีนี่มันร้ายงานนี้ต้องเอาคืน คริสตินและเบธจึงเอาถุงใส่ขี้หมาจุดไฟวางไว้หน้าห้องแม่งซะเลย พอจอแดนเห็นก็ตกใจรีบใช้เท้ากระทืบถุง แม้ไฟจะดับแต่ขี้ก็เต็มตีน เหม็นจนอับอายขายขี้หน้าประชาชี คืนต่อมาก็มีงานเลี้ยง เปิดโอกาสให้หนุ่มๆได้เข้ามาในโรงเรียนหญิงล้วน พบปะกับสาวๆ งานนี้ก็ถูกใจวัยรุ่น ฟันน้ำนมสิครับ พอมาถึงพี่บับบ้าตัวหื่นก็ไปกับเบสแฟนสาว ส่วนพระเอกจิมมี่ก็ได้สวีทกับคริสติน หลังจากที่ครูใหญ่กล่าวเปิดงานเลี้ยงฉลอง แม่สาวคริสตินก็บอกแฟนหนุ่มว่า ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะเช็คกระดิ้วกันได้แล้วนะ ซึ่งหนุ่มจิมก็ถามว่าเธอแน่ใจนะ เพราะผมอยากให้คุณพร้อมก่อน คริสตินก็ตอบทันทีว่าฉันอยากทำ ฉันอยากทำ พอแม่สาวจอแดนเห็นแบบนั้นก็อิจฉาตาร้อนเผาอยากได้ผัวชาวบ้าน บอกเพื่อนว่าถ้าเธออยากได้จิมมันง่ายนิดเดียว แต่เพื่อนก็บ่นว่าโหมกูไม่เชื่อ โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากเต้นเสร็จ หนุ่มๆก็เดินตัวงอเป็นกุ้ง รีบไปหาเก้าอี้นั่งไม่กล้าลุกขึ้น พูดคุยกับผอ.เพราะกำลังผงาดงามค้ำโลกอยู่ แล้วไอ้บับบ้าก็พาเบสแฟนสาวมาที่ห้องครูใหญ่ หวังบุกเข้าตีเมืองจันทร์โดยไม่รู้เลยว่าครูใหญ่กำลังพาคณะกรรมการผู้สนับสนุนโรงเรียนมาที่ห้อง เปิดประตูเข้ามาในจังหวะโหมโลงทำเอาครูใหญ่ถึงกับตกกระจายอกอีแป้นจะแตก เช้าวันต่อมาสาวๆก็พากันออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกระโดดตบแปะๆก่อนจะเข้าเรียนในวิชาที่พวกเธอเฝ้ารอ ตอนนั้นเองครูใหญ่ก็พาคณะกรรมการเข้ามารับชมอีกแล้วครับ ประเด็นสำคัญคือมันเป็นวิชาเพศศึกษาว่าด้วยเรื่องการหดขยายตัวของหนอนชาเขียวทำเอาครูใหญ่ถึงกับเครียด เนื่องจากนักเรียนสาวกากันยิงคำถามกันแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งว่าครูขา ระหว่างหนอนตัวใหญ่กับตัวยาว อันไหนสำคัญกว่ากัน แน่นอนครับว่าครูสาวก็ตอบไม่ได้ เพราะกูก็ยังไม่เคยทำเอาเขินจนมือไม้อ่อนของหลุดมือครูใหญ่เห็นแบบนั้นก็เลยขอตัวก่อน หลังจากที่ทั้งคู่ตกลงปรงใจจะเปิดประสบการณ์รักครั้งแรก คริสตินก็เป็นคนโทรจองโรงแรมแบบขวยเขินไม่กล้าพูดตามตรง แต่ก็จองจนสำเร็จ ต่อมาทั้งสองโรงเรียนได้มาเรียนขี่ม้าด้วยกัน ซึ่งคริสตินก็บอกแฟนหนุ่มว่า ฉันจองโรงแรมไว้แล้วนะ งั้นก็ดีสิครับ มันต้องเป็นวันที่แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรแน่เนือน ทางด้านของแม่สาวจอแดนที่เห็นเข้าก็ไม่พอใจ เริ่มแผนอ่อยผู้หวังแย่งผัวเพื่อน ด้วยการกระโดดขึ้นควบม้าปลดเสื้อโชว์แม่งกลางสนามเลยทำเอาหนุ่มจิมถึงกับยิ้มหวานเจี๊ยบ แต่ก็ต้องรีบยกมือขึ้นทำเหมือนอุ๊ย ไม่อยากดู กลัวแฟนสาวจะโกรธ เมื่อไอ้บับบ้าเห็นก็ถึงกับเกือบตกหมา ทางด้านของเบสก็โมโหแทนเพื่อน ควบม้าเข้าไปกระชากเสื้อจอแดนทิ้งทำให้บับบ้าชอบอกชอบใจกดไลค์ให้รัวๆ แม้ครูใหญ่จะเครียด แต่ดูเหมือนว่าคณะกรรมการจะชอบนะครับ วันต่อมาสองหนุ่มสาวก็มาจอดรถที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อให้หนุ่มจิมแวะซื้ออุปกรณ์สำหรับการเสียตัวครั้งแรก แต่เขาก็ขวยเขินไม่กล้าบอกตามตรงว่าจะซื้อถุงยาง คนขายเลยเข้าใจผิดจากอุปกรณ์ช่องลับ เลยกลายเป็นอุปกรณ์ช่องปากซะอย่างนั้น แม่สาวคริสตินจึงต้องเป็นคนจัดการ เดินมาถึงก็บอกคนขายแบบชิวๆเลยว่า ฉันต้องการซื้อถุงยางแบบขรุขระที่มีสารหล่อลื่น อย่างก็มือโปรแต่ก็ดันมาเจอครูใหญ่ที่กำลังมาร์กหน้าอยู่พอดี คริสตินเลยรีบแก้ตัวว่าอันนี้หนูมาซื้อให้พ่อค่ะ คืนนั้นขณะที่จิมกำลังเล่นเกมตู้ บับบ้าก็แซวใหญ่ แหมจะได้เป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วนะเพื่อน พร้อมกับท้าพนันจิมว่ามึงไม่กล้าโทรไปหาคริสตินต่อหน้าพวกกูหรอก จิมมี่ก็เลยต้องโทรแบบเสียไม่ได้ บอกคิดถึงแฟนสาว และแทบอดใจรอให้ถึงวันนั้นไม่ไหว โดยไม่รู้เลยว่าแม่สาวจอแดนแอบฟังอยู่ แถมยังปั่นบอกรักพ่อหนุ่มจิมมี่อีก เบธที่เห็นก็ไม่พอใจกล้าดียังไงมายั่วผัวเพื่อน ตกดึกคืนนั้นเบธจึงเข้าไปในห้องนอนของจอแดน แอบเลาะตะเข็บเสื้อของเธอออก ต่อมาก็เป็นวันที่จอแดนจะต้องซ้อมเชียร์ลีดเดอร์กับเพื่อนๆ เต้นๆอยู่ตะเข็บก็แหกเต้าก็ทะลักล้นถล่มทลาย ต่อหน้าผู้คนโดยรอบทำให้ครูใหญ่เริ่มหมดความอดทนกับพฤติกรรมฉาวเช่อโดยบอกว่าหากเกิดเรื่องอีกกูจะไล่ออกแล้วนะ ยกเว้นเพียงแค่จอแดน เพราะเธอพ่อรวย ในคืนนั้นแก๊งสามช่าก็ปีนข้ามรั้วอีกแล้วปลอมตัวเป็นสาวแก่เข้าพอมาถึงไอ้บับบ้าตัวหื่นก็เก็บอาการไม่อยู่ จนเพื่อนต้องรีบเข้ามาห้าม ตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้เจอกับจอแดน ซึ่งแม้เธอจะดูออกแต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ แถมยังลากพ่อหนุ่มจิมมี่มาที่ห้อง ยั่วยวนแบบจัดหนัก ชุดใหญ่ไฟกระพริบทำให้เขาถึงกับต้องสงบจิตสงบใจ ท้องยุบหนอท้องหนอ พอเห็นสมควรแก่เวลานางจอแดนก็ร้องลั่นห้องอู้ตายวายกรีดไอ้หื่นจิมปลอมเป็นหญิงมาหลอกดูหน้าอกฉันแล้วคริสตินดันผ่านมาเห็นพอดีทำให้เธอรู้สึกผิดหวังต้องหลบไปร้องไห้เสียใจตามลำพังซึ่งจิมเองก็รู้สึกผิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นมีเพียงพี่หื่นบับบ้าคนเดียวที่ happy เพราะมันแอบลอบเข้าไปดูสาวๆอาบน้ำในห้องซาวน่าในแบบที่แอดต้องขอเซ็นเซอร์เลยครับหลังจากวันนั้นคริสตินก็คิดตัดใจจากเขาไม่ยอมรับสายโทรศัพท์จิมมี่อีกเลยแม้แต่ดอกไม้ที่ส่งมาเธอก็นำไปโยนทิ้งเวลาผ่านไปหลายวันสาวก็ยังไม่ยอมคุยด้วยทำให้หนุ่มจิมซึมเป็นหมาหงอยไอหื่นบับบ้าเลยบอกว่าจะเศร้าทำไมวะถ้าคริสตินงี่เง่ามึงก็ไปจัดน้องจอแดนแทนสิวะจิมได้ฟังก็ขึ้นบอกมึงอย่ามาพูดถึงแฟนกูแบบนี้นะจนกระทั่งถึงวันงานเลี้ยงสังสรรค์รับบริจาคหาเงินทุนสร้างอาคารใหม่จึงได้มีการเชิญผู้ปกครองซึ่งบางคนมันก็หื่นเห็นนักเรียนสาวๆเป็นไม่ได้อยากจะอุปการะค้ำชูจ่ายค่าเล่าเรียนให้แต่คนที่ครูใหญ่หมายมั่นอยากจะได้เงินบริจาคก้อนโตก็คงเป็นพ่อของแม่สาวจอแดนมหาเศรษฐีหน้าหม้อที่เดินทางมาพร้อมกับเมียใหม่ด้วยรถยนต์สุดหรูจนหนุ่มๆต่างสนใจพอลูกสาวเห็นผู้หญิงคนใหม่ก็ถึงกับเครียดขณะแนะนำแม่ใหม่พ่อแม่งยังแอบเหล่สาวอยู่เลยแล้วพอครูสาวสวยตกน้ำคุณพ่อตัวแสบก็รีบเข้าไปช่วยผายปอดทิ้งเมียเก่าเปลี่ยนเมียใหม่ซะอย่างนั้นขณะเดียวกันเบธก็บอกคริสตินว่าเธอน่าจะให้โอกาสจิมอีกครั้งนะเทียบกับบับบ้าแล้วจิมยังดีกว่าตั้งเยอะเพราะดูออกว่าเพื่อนยังรักเขาอยู่คริสตินเลยให้โอกาสจิมได้อธิบายว่าเขากับจอแดนไม่ได้มีอะไรกันเขารักคริสตินแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งเธอก็เชื่อยอมให้อภัยทางด้านของครูใหญ่ก็เดินมาที่รถหรูโดยเข้าใจว่าคนขับรถคือพ่อของจอแดนสบโอกาสไอ้คนขับรถเลยสวมบทเป็นมหาเศรษฐีหน้าม้าโดยบอกว่าอุ๊ยลืมสมุดเช็คไว้ในรถเราสองคนเข้าไปเอาด้วยกันไหมครูใหญ่ก็ไม่รอช้ารีบตามขึ้นไปบนรถทันทีทว่าตอนนั้นเองไอ้บับบ้าก็อยากเปลี่ยนสถานที่พาเบธไปที่เบาะหน้าทำให้ได้รู้ว่าครูใหญ่กำลังเช็คกระดิ้วกันอยู่ที่เบาะหลังเบธตัวแสบจึงแกล้งเปิดไมค์ที่อยู่ในรถออกลำโพงจนเสียงร้องครูใหญ่ดังไปทั่วโรงเรียนพอเธอรู้ตัวอีกทีก็โมโหจัดอยากจะหักคอไอ้บับบ้าจนไปโดนปุ่มปลดล็อกเบรกมือทำให้รถหรูคันงามพุ่งจากลานจอดลงสระว่ายน้ำทุกคนที่เห็นก็อดขำไม่ได้หลังจากเลิกงานก็ถึงเวลาที่จิมและคริสตินจะเดินทางไปอย่างโรงแรมที่ได้จองเอาไว้เป็นห้องสวีทในแบบที่เรียกว่าความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงไปที่ห้องน้ำบ้างก็ได้แต่เมื่อถึงเวลาได้เสียคริสตินกลับบอกว่าเธอยังไม่พร้อมยังไม่อยากให้มันเกิดขึ้นตอนนี้เพราะเธอรู้สึกว่ามันดูไม่โรแมนติกเอาซะเลยซึ่งหนุ่มจิมก็เข้าใจบอกไม่เป็นไร รอพร้อมก่อนก็ได้ ทางด้านของไอหื่นบับบ้า เพื่อนก็ท้าพนันว่า มันไม่มีทางทำให้แม่สาวจอแดนแก้ผ้าได้สำเร็จ มันจึงวางแผนชวนจอแดนมาที่หอชายล้วน โดยหลอกว่าจิมแอบชอบเธออยากคุยด้วย แต่ไม่กล้าพูดตรงๆ เมื่อจอแดนมาถึงพวกหนุ่มๆก็พากันไปแอบในตู้ จากนั้นไอ้บับบ้าก็แกล้งเปิดแชมเปญน้ำพุ่งใส่เสื้อผ้า นั่นทำให้จอแดนต้องถอดเสื้อผ้าออก เพราะไม่อยากให้จิมเห็นเธอในสภาพนี้ ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย เบธก็ดันเข้ามาเปิดเผยความจริงว่าป่านนี้จิมมี่คงขึ้นสวรรค์กับคริสตินไปแล้วทำให้ไอ้บับบ้าโดนสองสาวลุมเล่นงานจนตกจากหน้าต่าง ทางด้านของจิมและคริสตินก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นริมทะเล ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่ทั้งคู่นั้นตามหาจะไม่ได้อยู่ที่บนเตียง แต่เป็นริมหาดทราย outdoor ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูจบผมรู้สึกถูกใจแม่สาวคริสตินจริงๆเลยครับ จัดการเองหมดไปซะทุกเรื่อง ตั้งแต่เป็นฝ่ายเริ่มจองโรงแรมยันซื้ออุปกรณ์สำหรับหนังเรื่องนี้นั้นแทบจะไม่มีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรเลย มีแต่ความทะลึ่งปนฮาแต่ผมก็ชอบนะครับ เพราะดูแล้วรู้สึกเบาสมองไม่เครียดดี แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบหนังแนวนี้หรือเปล่า ก่อนจากกันผมก็มีคำถามของนักเรียนสาวกากันอยากจะถามคุณผู้ชมครับว่า ใหญ่กับยาวอะไรสำคัญกว่ากัน ผมหมายถึงขานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่า สวัสดีครับ